กราบสวัสดีสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ ได้เลขไหนได้อาจารย์ไหนสำนักไหน ลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่ง สิงหาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เวฟคนรักงูนะครับ เวฟคนรักงูนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม หลักร้อยนะครับ หลักร้อยให้หลักศูนย์หลักสิบให้หลักหนึ่งหลักหน่วยให้หลักหนึ่งนะครับ ให้หลักสองมานะครับ ได้สองมานะครับ จับคู่นะครับท่านผู้ชมสามตัวนะครับ หนึ่งห้าเก้า ศูนย์หกหนึ่ง หนึ่งห้าเก้าศูนย์หกหนึ่งนะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ผิดถูกขออภัยด้วยนะครับ ท่านผู้ชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ เวฟคนรักงูนะครับ ตามต่อเลยนะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกห้านะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ แอดส้มนะครับ แอดส้มนะครับ งวดนี้ให้มานะครับ ให้หลักหกหลักเก้า ให้หลักหกหลักเก้า สามตัวนะครับท่านผู้ชม ศูนย์เก้าหก สี่สามเก้า สี่หกเจ็ด สองเจ็ดหก หกสามเจ็ดเน้นสามตัวนะครับท่านผู้ชม ศูนย์เก้าหกนะครับสองตัวนะครับท่านผู้ชม เก้าหก หกเก้า เก้าเจ็ด เก้าศูนย์ เก้าสามเน้นนะครับเน้นเก้าหก หกเก้านะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ แอดส้มนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับผิดถูกก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่หนึ่งสิงหาหกห้านะครับเม็ดเดียวนะครับแอดคนเซเลนเซาะกล่าวนะครับแอด คนเซเลนเซาะกล่าวนะครับ เม็ดเดียวนะครับท่านผู้ชมบนนะครับให้มานะครับหกเก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ด หกเก้าเจ็ด สองตัวบนนะครับท่านผู้ชมเก้าสามหกสาม เก้าสามหกสาม เก้าสามหกสามนะครับล่างนะครับเม็ดเดียวนะครับสามหนึ่ง สามหนึ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับแอดคนเซเลนเซาะกล่าวนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับสุดท้ายและท้ายสุดนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับงวดนี้โชคดีมีโชคมันมันเฮงๆทุกทุกท่านทุกทุกคนกราบสวัสดีครับ